ช่อง Key of Love and Key of Life สวัสดีค่ะ แรนดอมนี้นะคะครูบุญมาในหัวข้อ คุณกำลังจะกลายร่างไปเป็นคนที่มีความสุขที่สุดค่ะคุณกำลังจะกลายร่างไปเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะคะ วันนี้ครูบุญก็มาลุคใหม่นะคะ เห็นใส่หมวกแต่งตัวสวยแบบนี้นะคะ แต่แท้จริงแล้วครูบุญจะไปทำสวนนะคะ ก็มาเช็คพลังงานหลักกันนะคะ พลังงานหลักนี้พวกคุณเป็นใครอะไรอย่างไรคะ พลังงานหลักแรนดอมนี้ค่ะ ขอพลังงานหลักแรนดอมนี้นะคะ พวกคุณเป็นใคร พลังงานหลักแรนดอมนี้พวกคุณเป็นใครคะ พลังงานหลัก พลังงานหลักค่ะ ว้าว พลังงานหลัก Hermit นะ เป็นคนที่มีความสุขสงบในตนเองมาก มีความสันโดษนะคะ สันโดษแบบรักสงบ มีความสุขในใจนะคะ เป็นความสงบที่ตื่นรู้เบิกบานอยู่ในใจนะคะ เป็นความสงบที่ให้ความตื่น ให้ความเบิกบานนั่นเองนะคะ ไม่ใช่พลังงานของความโดดเดี่ยวและเดียวดายแต่อย่างใด ไพ่ Hermit คุณเป็นคนที่มีแสงสว่างนำทางชีวิตนะคะ มีสติปัญญา บางท่านเป็นครูบาอาจารย์ ก้าวไม้ค่อนข้างช่วงนี้นะคะ ปิดกั้นสิ่งรอบข้างภายนอกนะคะ เพราะคุณต้องการความสงบ คุณต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆ สิบดาบอาจจะเคยผ่านนะคะ ผ่านสถานการณ์ toxic ดราม่ามานะคะ ซึ่งคุณจึงใช้ความเงียบสงบนะคะ กับตัวเอง ทบทวนไตร่ตรองตกผลึก หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการตื่นรู้มากมายเลยในชีวิตของคุณ ว้าว The Fool พลังงานดีมาก แรนดอมนี้นะคะ พลังงานของคนที่เป็นอิสระจริงๆนะคะ เป็นตัวของตัวเอง ใช้ชีวิตโดยไม่กลัวสิ่งใดนะคะ ไม่มีพันธะภาระใดๆผูกพันจิตผูกพันใจของคุณเลย พลังงานคุณเป็นคนที่พร้อมเปลี่ยนแปลง พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ พร้อมเติบโต พร้อมพัฒนาและคุณเป็นคนที่ Hermit นะคะ มีองค์ความรู้ดีอยู่แล้วนะคะ สิ่งสิ่งนี้ ทำให้คุณหลุดพ้นนะคะเนี่ย The Fool การที่คุณมีภูมิปัญญา มีองค์ความรู้เข้าใจสัจธรรม เข้าถึงแก่นแท้สัจธรรม เข้าถึงธรรมชาติของชีวิตทำให้คุณหลุดพ้นจากทุกปัญหาในชีวิตเลย The Fool นะคะ หลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการทั้งหมดทั้งมวลนะคะ พลังงานแบบ High Priestess นะคะ เป็นบุคคลที่ตื่นรู้จากความทุกข์ไพ่สิบดาบ เป็นผู้ตื่นรู้จากความทุกข์จริงๆนะคะ รู้ทุกข์รู้ธรรม เห็นทุกข์เห็นธรรมนะคะ แล้วดำรงตน แม้ว่าจะอยู่ในทางโลก คุณก็ดำรงตนเหมือนคนทางธรรมนะคะ หรือใช้ชีวิตทั้งทางโลกทางธรรม ใช้ชีวิตทางโลกเหมือนคนปกติ แต่มีความเข้าใจชีวิตนะคะ เข้าใจสัจธรรม เข้าใจธรรมชาติของชีวิตมากๆ High Priestess คือคนที่อยู่ทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่อย่างรู้ชะตาฟ้าดิน พลังงานบางท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ครูบุญบอก สายจิตวิญญาณ บางท่านเป็นพ่อหมอแม่หมอนักอ่านไพ่นะคะ แรนดอมนี้ คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะเจออะไรมานะคะ ไม่ว่าสิ่งต่างๆมันจะเป็นเรื่องที่ยากเย็นแค่ไหน แต่คุณสามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัญญานะคะ คุณหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสติปัญญาจริงๆนะคะ แรนดอมนี้ ดังนั้นนะคะ ตามคอนเทนต์เลยว่า คุณกำลังจะแปลงร่างไปเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตนะคะ คุณกำลังจะแปลงร่างนะคะ ใช้คำว่าแปลงร่างเลยนะคะ แปลงร่าง คุณกำลังจะแปลงร่าง ไปเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะในชีวิต ว้าว ไพ่อัศวินไม้นะคะ คุณจะมีไฟมี passion นะคะ กับการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คุณนะคะ หยุดนิ่ง หยุดทบทวน ไตร่ตรอง ตกผลึกนะคะ ในสิ่งที่คุณเจอความเสียใจทั้งหมดทั้งมวล เมื่อคุณตื่นรู้นะคะ คุณก็จะเข้าใจว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์นะคะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเศร้านะคะ คุณจึงมีแรงกายแรงใจ อัศวินไม้นะคะ ลุกขึ้นมาทำนะคะ ทำชีวิตคุณให้มันแบบสดใสร่าเริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขับเคลื่อนชีวิตไปนะคะ ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย สิบไม้ ไพ่มีแต่ไม้นะคะ เป็นไพ่ของแบบจากที่คุณเป็นคนเงียบสงบสันโดษก่อนหน้านี้นะคะ หรือณปัจจุบันคุณอาจจะเงียบสันโดษนะคะ ไม่ค่อยได้เปิดรับบุคคลภายนอก ไม่ค่อยได้เอาตัวเองออกไปสู่สังคมเท่าไหร่ แต่ความสุขที่สุดของคุณหลังจากนี้ คุณจะกลับมา take action กับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คุณจะกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่ง คุณจะกลับมาโฟกัสในเรื่องของการงานชีวิตของคุณ แต่การโฟกัสของคุณในครั้งนี้มันอยู่บนความสงบการมีสติและปัญญาในตัวคุณนั่นเอง นั่นแปลว่าการโฟกัสเรื่องการงานของคุณในครั้งนี้จะไม่ได้นำพาความทุกข์ความกดดันมาสู่ชีวิตคุณ แต่แปลเปลี่ยนมันเป็นความสุขนะ ความสนุกสนานในการใช้ชีวิต Tower การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ แรนดอมนี้ ไพ่หกเหรียญ ความสุขที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ แรนดอมนี้บางท่านเอาความเจ็บปวดเสียใจของตัวเองที่ผ่านมา มาบอกต่อผู้คนนะคะ หกเหรียญ มาให้ มาสอน มาแชร์ มาแบ่งปันนะคะ ทำให้เขาเนี่ย สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เขาเจอได้ เหมือนที่คุณเคยเจอมานั่นเองนะคะ เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆ คือการให้สติปัญญาและการให้ทำเป็นทานนั่นเอง ว้าว หนึ่งเหรียญนะคะ ความสุขจริงๆ เป็นความสุขที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะ ชีวิตที่ดี ชีวิตที่มีความสุขที่สุดของคุณ เป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยคุณค่านะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ เป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ สิ่งที่คุณให้ผู้อื่น มันมีคุณค่ามากมายสำหรับผู้อื่น แล้วคุณค่านั้นก็กลับมาตอบแทนคุณ เป็นคุณค่าของคุณที่ตัวคุณเองก็มีมันอยู่แล้วนะคะ นี่แหละคือความสุขที่สุดในชีวิตคุณ ว้าว ราชินีเหรียญ ความหนักแน่น ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ คุณกำลังจะกลายไปเป็นคนที่มีความสุขที่สุด คุณเป็นผู้ให้นะคะ แต่การที่คุณเป็นผู้ให้นี่แหละนะ ที่สะท้อนกลับมาหาคุณ ทำให้คุณมีความมั่งคั่งมั่นคง ด้วยความที่คุณมีความมั่งคั่งมั่นคงจากจิตใจอยู่แล้วนะคะ ทำให้คุณดึงดูดความมั่งคั่งมั่นคงมาสู่ชีวิตคุณอีกนะคะ แรนดอมนี้ ว้าว The World ไพ่แบบดีเวอร์วังนะคะ ไพ่ The World จุดที่ดีที่สุดของชีวิตตามคอนเทนต์เลย จุดที่คุณได้เป็นตัวเอง วงเล็บในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ แล้วส่งความเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ หรือว่าง่ายๆว่า เหมือนแชร์ความเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้กับผู้อื่นนั่นเอง เป็นจุดที่คุณพึงพอใจนะคะ พึงพอใจกับจุดนี้มากๆ ไม่ว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดไหนนะคะ ไม่ครูบุญจะไม่เน้นย้ำว่าคุณจะต้องไปอยู่ในจุดที่มีตำแหน่งที่ใหญ่นะคะ มียศถาบรรดาศักดิ์ อยู่ในจุดที่อยู่บนกองเงินกองทองมากมาย แต่มันเป็น <coughs> มันเป็นจุดที่คุณพอใจอ่ะ จุดที่คุณมีความสุขที่สุดนะคะ จุดที่ดีต่อชีวิตและจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ The World นี้ คุณกำลังจะแปลงร่างนะคะ ไปเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ไพ่หลุดมาสามใบเลย หกไม้นะคะ อะไรที่คุณเคยฝ่าฟัน มันมาก่อนหน้านี้บอกเลยว่าสิ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณได้รับความประสบความสำเร็จนะ ได้รับชัยชนะ ได้รับเกียรติไม่ว่าคุณจะอยากได้หรือไม่ก็ตามนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรจะได้รับนะ เพราะสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่านั่นเอง คุณค่าต่อผู้อื่น ให้คุณค่าผู้อื่นนะคะ คือการให้คุณค่าของคุณ ไพ่ห้าถ้วยจุดที่ดีที่สุดนี้ ครูบุญต้องบอกเลยว่า ต้องมีการแปลเปลี่ยนนะคะ ใช้คำว่าแปลเปลี่ยนพลังงานนะคะ หรือแปลเปลี่ยนสิ่งใดก็ตามที่มันไม่ได้เหมาะกับพลังงานของคุณนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เป็นจุดที่ดีที่สุด จุดที่ใช่ จุดที่เหมาะกับจิตวิญญาณคุณที่สุด ซึ่งคำว่าจุดที่ดีที่สุดนะคะ บางท่านหลายคนอาจจะเข้าใจว่าจิตวิญญาณเราพัฒนาเติบโตนะคะ จิตวิญญาณเราเป็น จิตวิญญาณที่สูงนะคะ <coughs> พลังพลังงานที่สูงนะคะ ตัวตนที่สูงขึ้น เราอาจจะเข้าใจว่าเราจะต้องเต็มไปด้วยวัตถุนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง ไม่เสมอไปนะคะ ที่ครูบุญจะบอกก็คือไม่เสมอไปนะคะ เพราะอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นตัวตนที่สูงขึ้นนะคะ เป็นพลังงานที่สูงขึ้น นั่นแปลว่าพลังงานที่สูงนะคะ พลังงานที่สูงที่อยู่ในมิติสูงๆนะคะ เราลองนึกภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพ เขาไม่ได้ใช้ วัตถุสิ่งของ เหมือนมนุษย์โลกทั่วไปนะคะ ดังนั้นไม่จำเป็น ครูบุญใช้คำว่าไม่จำเป็น แต่คุณจะมีก็ได้นะคะ นั่นเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ไม่จำเป็น ไม่ใช่ตัวมาวัดว่า คุณพัฒนาตัวเองอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะคะ เป็นจุดที่จิตวิญญาณคุณเติบโตที่สุดนะคะ เป็นตัวตนที่สูงขึ้นแล้ว คุณจะต้องเต็มไปด้วยวัตถุทรัพย์สินเงินทอง อันนี้ไม่เสมอไปนะคะ ที่ครูบุญอยากจะบอกแล้วก็เป็นสัจธรรมความจริงที่อยากจะให้นะ อยากจะให้เพื่อให้เราทำความเข้าใจนะคะ มันจะปลดล็อกเราได้หลายสิ่งหลายอย่าง สำหรับบางคนนะคะ บางคนที่อาจจะยัง ไม่เข้าใจนะคะ ไพ่ห้าถ้วย เพราะมันมีบางสิ่งที่คุณต้องยอมสูญเสียนะคะ ครูบุญก็เป็นหนึ่งในพลังงานนี้ มีบางสิ่งที่ครูบุญเองก็ต้องยอมสูญเสีย เพื่อครูบุญจะเติบโตด้านจิตวิญญาณขึ้นไปนะคะ ครูบุญเองก็ต้องสูญเสียบางสิ่งเช่นกันนะคะ เพราะบางสิ่งเหนี่ยวรั้งนะคะ เหนี่ยวรั้งไม่ให้จิตวิญญาณของครูบุญนั้นได้เติบโตหรือพัฒนานะคะ มีแต่จะดึงนะคะ จะดึงจิตวิญญาณของครูบุญเนี่ยให้ลงนะคะ ครูบุญก็ใช้ตัวเองเนาะในการอ่าเป็น sample นะคะ sample นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เป็นการพาดพิงใครนะคะ เพราะว่ามีบางท่านก็ไม่เข้าใจเจตนาครูบุญนะคะ ปรุงแต่งสารครูบุญให้ตัวเองทุกข์หรือคิดมากนะคะ ทั้งๆที่ครูบุญเจตนาส่งนะคะ ส่งพลังงานบวก ส่งความรู้สึกดีๆนะคะ ไม่งั้นครูบุญไม่เสียเวลามาทำนะคะ ถ้าสิ่งนี้มันไม่ได้ส่งผลดีกับครูบุญ สองถ้วยค่ะ ไพ่สองถ้วย ความรักนะคะ ความรักในตนเองมาอันดับแรกเลย จุดที่ดีที่สุดนั่นคือคุณจะค้นพบตัวตนของตัวเองอีกตัวตนหนึ่ง หาในเวอร์ชันหนึ่งที่คุณจะรักเขาแบบไร้เงื่อนไข รักเขาแบบไร้เงื่อนไข รักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขคืออะไรนะคะ รักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขก็คือ รักตัวเองได้จากจิตวิญญาณภายในโดยที่ไม่ต้องยึดติดว่า ฉันจะต้องมีเงินเท่านี้นะคะ ฉันจะต้อง อ่าแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยแล้วฉันถึงจะรักเขา แต่เรารักเขาได้อย่างไร้เงื่อนไขนะคะ คือรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขอะไว้ง่ายนะคะ รักเขาจากตัวตนภายในที่แท้จริงนะคะ รักไร้เงื่อนไขก็คือรักตนเองก่อนอย่างไร้เงื่อนไขนะคะ ไม่ต้องรอคุณ อ่า เป็นคนที่สวยที่สุดนะคะ เป็นคนที่ดังที่สุด เป็นคนที่ เก่งที่สุดนะ คุณก็รักเขาได้นะคะ เพราะคุณเข้าถึงจิตวิญญาณที่สวยงามของคุณนั่นเอง ว้าว The Star เห็นไหมคะ จุดที่มีความสุขนะคะ จุดที่เฉิดฉายเป็น The Star นะคะ เป็นแสงดาวพรั่งพราวอยู่บนท้องฟ้า เป็นจุดที่คุณสามารถกางปีกบินได้นะคะ หรือคุณเหมือนได้ใช้ชีวิตแบบลอยตัวนะคะ ใช้คำว่าลอยตัวนะคะ ใช้ชีวิตแบบเบาๆนะคะ มีทั้ง The Star มีทั้ง The World เป็นไพ่ของคนที่อยู่บนบนท้องฟ้าทั้งนั้นเลยนะคะ แน่นอนว่าชีวิตคุณมันจะเป็นความสุขที่เป็น เป็นอะไรที่แบบเฉิดฉายนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม The Star บางท่านนะคะ อาจจะมีชื่อเสียงเด่นดังปังนะคะ ว้าว สองไม้ ดอกไม้ผลิบานนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงาม ว้าว สิบเหรียญนะคะ ไพ่ของความมั่งคั่งมั่นคงมากๆนะคะ มีความมั่นคงทางใจ และก็ส่งผลต่อความมั่นคงภายนอกนะคะ การเงินนะคะ สิบเหรียญ คุณจะมีความสุขในจุดที่คุณพอใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากมีภายนอกเท่าไหร่นะคะ คุณจะไม่พูดถึงจำนวนนะคะ เอาเป็นว่ามีแบบที่คุณรู้สึกว่ามันมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ สิบเหรียญนี้ มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ มีความอิ่มล้นอิ่มเต็ม Judgment นะคะ นี่แหละคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณที่สุด หาจุดที่ดีที่สุด ความสุขนะคะ ไพ่ Judgment นะคะ นี่เป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณนะคะ ไพ่ Judgment คุณได้แปลงร่างนะคะ เป็นคุณนะคะ ในจุดที่ดีที่สุด แล้วสิ่งอื่นๆหนึ่งไม้นะคะ สิ่งอื่นๆจึงตามมา คุณสามารถเสกชีวิตได้ รังสรรค์ชีวิตได้ สร้างปาฏิหาริย์ให้กับตนเอง โดยไม่ต้องไปร้องขอสิ่งใดนะคะ คุณสร้างมันด้วยพลังงานของคุณนั่นแหละนะคะ พลังงานของ <coughs> ความรักในตนเองนะคะ การเห็นตัวตนตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณก็สามารถเสกเนรมิตชีวิตของคุณ ว้าว Lover เป็นหงส์เลยนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณนะคะ กลายร่าง <laughs> แปลงร่างมาเป็นหงส์นะคะ Lover ก็ความรักนะคะ จุดที่ดีที่สุด บางคนก็จะได้คู่นะคะ ได้เจอความรักนะคะ Lover แล้วก็สิบเหรียญ จุดที่ดีที่สุดนะคะ หกถ้วยจุดที่คุณได้กลับมา innocent อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไร้เดียงสานะคะ ได้กลับมาสนุกสนาน ร่าเริง หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปมุ่งมั่นโฟกัสที่สิ่งภายนอกนะคะ จนลืม จนลืมเติมเต็มตัวเองนะคะ ว่าเรามีความเป็นเด็กในตนเองนะคะ บางครั้งการแบบทำอะไรเหมือนเด็กนะคะ เช่นความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เราอ่ะมีความสุขได้นะคะ มันทำให้เราแบบ เราเติมเต็มความเป็นเด็กจากภายในนะคะ ว่าง่ายๆเลย ถ้าตอนเด็กๆเราเคยคิด เคยฝันว่าเราอยากทำอะไร อยากเป็นอะไรแล้ว สังคมสิ่งรอบข้างทำให้เราลืมสิ่งนี้ไป คุณจะได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ว้าว ราชาดาบ การมีอำนาจในตนเองสูงสุดนะคะ อยู่ในจุดที่มี power ในตนเองนะคะ มี power ในตนเอง ราชินีถ้วย การถูกรัก ถูกดูแล ถูกทนุถนอมนะคะ ไม่ว่าจากคนรอบข้าง ครอบครัว ความรัก คนรักจริงๆนะคะ สองดาบ เก้าไม้ ขอไพ่อีกสองใบนะคะ สี่ถ้วย โอกาสเข้ามาในชีวิตคุณเยอะนะคะ ว้าว เก้าเหรียญนะคะ ไพ่เหรียญออกมาเยอะมาก เก้าเหรียญคือแน่นอนว่าคนที่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เลิศที่สุดนะ the best version ไว้ง่ายเลยนะคะ เป็นคนที่อิสระมากนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนนกนะคะ นกที่อยู่นอกกรงด้วยไพ่ครูบุญนะคะ เป็นนกที่เขาสามารถบินอิสระได้บนท้องฟ้า สยายปีกที่สวยงามนะคะ โชว์ให้โลกรู้นั่นเอง เก้าเหรียญนะคะ เต็มไปด้วยความสุขอิสระ การเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็การเงินก็ไม่ได้ติดขัดนะคะ การเงินมั่งคั่ง มั่งมีอุดมสมบูรณ์มากมาก สี่ถ้วยโอกาสดีๆนะคะ สองดาบ แน่นอนว่าจุดที่ดีที่สุดของคุณมันจะต้องผ่านการตัดสินใจ ตัดสินใจว่าคุณจะเอาชีวิตที่ดีที่สุดของตัวเองแบบไหนนะคะ ต้องบอกว่าแบบไหนนะคะ ไม่ใช่แบบคนอื่น ส่วนใหญ่ที่เรายังไม่เจอความสุข เพราะเราไปเอามาตรฐานคนอื่นมาวัดตัวเอง เราอยากไปมีความสุขในแบบของผู้อื่นนะ ทำให้เรามองข้ามความสุขที่มันเหมาะสมคู่ควรกับเราจริงๆ ซึ่งความสุขในมุมของผู้อื่น มันอาจจะไม่ใช่ความสุขในมุมของเรา และความสุขในมุมของเราก็ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะต้องการเสมอไป ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรามีความสุขในจุดที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราก็คือเรานะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่เรานั่นเองนะคะ แรนดอมนี้คุณอยากได้ความสุขแบบไหน ชีวิตแบบไหนนะคะ คุณคือผู้เลือกนะคุณคือผู้ที่ตัดสินใจ เพราะเราทุกคนนะคะถูกให้เลือกนะคะ ถูกให้เลือกตั้งแต่มาแล้วนะทุกคนเลือกเองนะคะ ว่าจะมาที่นี่เพื่ออะไรมาทำอะไร จะมีความสุขในรูปแบบไหนนะคะ แล้วสุดท้าย เจ็ดถ้วยนะคะ ดูไพ่มงลงค่ะนะคะ คุณจะได้รับมงนะคะ มงที่มันเป็นของคุณแค่คนเดียวนะคะ ไม่ต้องไปแย่งมงกับใครนะคะ คุณมีมงของคุณ คุณมีถ้วยรางวัลของคุณนั่นเองนะคะ แรนดอมนี้ ใครเข้ามารับชมแล้วได้รับอะไรดีๆไปก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญค่ะ